เดี๋ยวเราไปกันที่จังหวัดศรีสะเกษนะคะ ได้เปิดเวทีพัฒนาช่างท้องถิ่นสู่มืออาชีพ ยกระดับบริการสาธารณะค่ะ นายนฤชา โฆษาศิวิไล อธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ได้เป็นประธานในการเปิดโครงการสัมมนาวิชาการ เพื่อพัฒนาเครือข่ายการปฏิบัติงานด้านช่าง สู่การเป็นนักพัฒนามืออาชีพของบุคลากรองค์การบริหารส่วนจังหวัด ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 โดยมีนายอนุพงษ์ สุขสมนิต ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ พร้อมกับนายวิชิต ไตรสรณกุล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษให้การต้อนรับค่ะ อธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเพิ่นบอกค่ะว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นถือเป็นกลไกสำคัญที่ใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชนหลายที่สุดค่ะ โดยเฉพาะการให้บริการด้านสาธารณูปโภค โครงสร้างพื้นฐาน และก็การดูแลสิ่งแวดล้อม ซึ่งกองช่างในแต่ละองค์การบริหารส่วนจังหวัดนี่มีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนงานบริการเหล่านี้อย่างเป็นรูปธรรมค่ะ การพัฒนาศักยภาพบุคลากรด้านช่างเป็นภารกิจที่สำคัญ เพื่อที่จะให้สามารถปฏิบัติงานได้อย่างมืออาชีพ บนพื้นฐานของความรู้ความเข้าใจในบทบาทหน้าที่ กฎหมาย ระเบียบที่เกี่ยวข้อง สามารถที่จะตอบโจทย์พี่น้องประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ทางด้านของนายวิชิต ไตรสรณกุล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษเพิ่นบอกค่ะว่า การสัมมนาในเทื่อนี้มีเป้าหมายเพื่อที่จะเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจ และกะพัฒนาทักษะในการปฏิบัติงานให้กับบุคลากรด้านช่าง รวมไปถึงการสร้างเครือข่ายความร่วมมือระหว่างหน่วยงานในพื้นที่ เพื่อยกระดับคุณภาพงานบริการประชาชนอย่างยั่งยืน พร้อมกับรองรับการตรวจสอบจากทั้งภายในและก็ภายนอกองค์กรอย่างโปร่งใสและก็ตรวจสอบได้ค่ะ